รสชาติถูกปากราคาถูกใจคำที่ลูกค้าหลายสาขาอาชีพ มักจะเอ่ยถึงร้านข้าวแกงหน้าโรงพยาบาลพิจิตรของพี่ยุ้ยปริศนาไพรมณี ที่ยังคงขายในราคาเดิมเหมือนเมื่อ 20 ปีที่แล้ว คือแกงถุงละ 10-20 บาท ท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบัน มีเมนูให้เลือกหลากหลาย ทั้งต้มผัดแกงทอดสารพัดถูกใจแกงไหนก็เลือกซื้อได้เลย บางคนครอบครัวเล็ก ซื้อแกง2ถุง 20 บาท ครอบครัวหลายคนก็ซื้อมากหน่อย 3-4 อย่างยังไม่ถึงครึ่งร้อย บางคนระหว่างรอเข้างานก็นั่งทานที่ร้านเลย นับเป็นข้าวแกงขวัญใจประชาชนที่ราคาถูกที่สุด ไม่เพียงเฉพาะคนในพื้นที่เท่านั้น คนตำบลใกล้เคียงก็ยังมาเลือกซื้อกันไม่ขาดสาย
เรื่องราคาก็สุดยอดครับขวัญใจคนจน ราคาจานละ 20 บาท ใส่ถุงก็มีกับข้าว 10 บาท 20 บาท ข้าวเปล่าก็มี 5 บาท 10 บาท
รสชาติดีราคาถูกช่วยประหยัดเงินเราได้เยอะ
พี่ยุ้ยเปิดใจว่าจะกี่ปีที่ร้านก็ยังขายแกงถุงในราคาเดิม ถุงละ 10 บาทบ้าง 20 บาทบ้าง แล้วแต่ลูกค้าจะสั่ง ไม่ขึ้นราคา ได้ช่วยชาวบ้านให้ได้กินอิ่ม ช่วยเหลือคนที่มีกำลังซื้อน้อย ไม่เน้นว่าจะต้องได้กำไรมาก ขอแค่ขายพออยู่ได้ไม่ขาดทุน
ในภาวะที่เศรษฐกิจแบบนี้ ของอะไรก็ขึ้นทุกอย่าง เราก็อยากจะแบบ ราคาเดิม ให้ลูกค้ายังทรงราคาเดิมกินอิ่ม ลูกค้าอยู่ได้เราก็อยู่ได้
10-20 ก็อิ่มได้
สำหรับแกงถุงในราคา 10 บาท ที่ราคาถูก อร่อย และปรุงสดใหม่ทุกวันทำให้ทุกคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าข้าวแกง 10 บาททำให้หลายคนอยู่รอดได้ในภาวะเศรษฐกิจปัจจุบัน แม้ใครจะมองว่าราคานี้ขาดทุนแน่ แต่ในความเห็นอกเห็นใจในฐานะคนไทยด้วยกัน พี่ยุ้ยบอกว่าดีใจที่ได้ช่วยเหลือและแบ่งปันให้ลูกค้าได้อิ่ม
ลูกค้ากินอิ่ม กินอิ่ม มีความสุข ประหยัดด้วยอะไรเงี้ย ลูกค้าก็ยังมีตังเหลือ มีตังเหลือ มากันหลายคนก็ได้กินหลายอย่าง อยากให้ลูกค้าแบบได้กินแบบอิ่มอะไรเงี้ย ลูกค้าอิ่มเราก็ มีความสุข
ถึงกำไรจะน้อยแต่ร้านอยู่ได้ ก็ถือว่าเป็นกำไรแล้ว ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรรายงาน